บทที่ 6 หวังอี้ป๋ออย่าวู่วาม แม่ครับ พ่อโทรมาถามว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่ ดูเหมือนเขาจะคิดถึงแม่ ขณะที่เซียวจ้านพูดเขาโผล่หัวเล็กๆของเขาออกไปทางหน้าต่างเพื่อแกล้งแม่อย่างซุกซน เป็นสามีภรรยากันมาตั้งหลายสิบปีแล้ว พ่อของฉันยังติดภรรยาของเขาเหมือนเดิม แม่ของเซียวจ้านที่นั่งอยู่บนเก้าอี้กำลังหวีขนให้น้องถั่วอยู่นั้น เมื่อได้ยินเช่นนี้เธอไม่เงยหน้าขึ้นมอง เพียงแต่เอ่ยว่า เขาไม่ได้คิดถึงแม่จริงๆหรอก ถ้าคิดถึงทำไมถึงไม่โทรหาแม่โดยตรง ทำไมขอให้ลูกมาสื่อสารแทน แม่ก็มีโทรศัพท์นะ เซียวจ้านอดที่จะขำไม่ได้ แล้วเอ่ยออกไปว่า พ่อกลัวฉันจะเก็บแม่ไว้แล้วไม่ปล่อยให้แม่กลับไป พ่อต้องการแย่งตำแหน่งคนโปรดคืน แม่ของเซียวจ้านใช้นิ้วแจกมะนาวที่หน้าผากของลูกชายเล็กน้อย แม่บอกว่า ปากนะปาก แซวแม่ เมื่อลูกมีคู่เมื่อไหร่ แม่คงไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หรอก แล้วไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้บ่อยๆ เซียวจ้านจับหน้าผากแสดงอาการเจ็บเล็กน้อย หยอกล้อแม่ของเขาคืน พร้อมเอ่ยว่า ไม่ไม่ไม่ แม่มองไปที่ดวงตาและปากเล็กๆของลูกชาย แล้วส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ เธอลุกขึ้นแล้วส่งน้องถั่วให้เซียวจ้าน ถึงเวลานั้นเกรงว่าจะเข้าข้างลูกสะใภ้จนไม่มีโอกาสให้แม่รังแก แล้วลูกคิดว่าแม่เป็นคนใจร้ายเหรอ จ้านจ้าน เซียวจ้านเดินตามหลังแม่ของเขาแบบออดอ้อนป้วนเปี้ยน จริงๆแล้วฉันไม่มีวันเข้าข้างใคร เพราะว่าแม่คือที่หนึ่ง โอเค เอาล่ะ แม่จะเชื่อ ลูกเลิกทำท่าทางแบบนั้นสักที อายุเท่านี้แล้วยังไม่มีใคร ลูกชายของลุงข้างบ้าน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนมัธยมของลูก พวกเขาต่างมีลูกให้พ่อกับแม่ได้ชื่นชมหมดแล้ว แม่ของเซียวจ้านอธิบายต่ออีกว่า นั่นมันดีนะ เพราะสามารถช่วยดูแลได้ในยามที่พ่อแม่ยังไม่แก่ สุขภาพยังแข็งแรงอยู่ พ่อกับแม่เราทั้งคู่ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ได้จนถึงวันที่ลูกแต่งงานมีหลานไหม แม่ครับ กำลังพูดถึงเรื่องอะไร ไม่น่าฟังเลย เซียวจ้านรีบขัดจังหวะแม่อย่างเร่งรีบ ขมวดคิ้วด้วยความโกรธเล็กน้อย ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง แม่แค่บอกไว้ว่าอะไรในชีวิตของคนเราไม่แน่นอน ถ้าอย่างนั้นอย่าพูดอะไรเกี่ยวกับชีวิตหรือความตาย ฉันไม่รับรู้ ฉันรู้แค่ว่าพ่อกับแม่จะต้องอยู่กับฉันนานๆ สุขภาพแข็งแรง ขณะที่เซียวจ้านพูดเสียงของเขาสั่นเครือ แม่บอกอีกว่า มันเป็นเรื่องธรรมชาติจ้านจ้าน แม่แค่บอกลูกไว้ เด็กดีน่ะเด็กดี ไม่ใช่ว่าแม่ของเซียวจ้านไม่เคยพูดมาก่อน แต่ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน ทุกครั้งที่แม่พูดเซียวจ้านมักจะส่ายหัวไม่รับฟัง พ่อกับแม่จะอายุยืนยาวอย่างแน่นอน เซียวจ้านไม่เคยดูโศกเศร้าเท่านี้ ด้วยคำพูดทั้งหมดส่งผลทางใจของเขาเป็นแน่ เซียวจ้านทำหน้ามุ่ยแล้วเดินไปที่ด้านหลังของแม่ แม่ของเซียวจ้านเข้าใจความรู้สึกของลูกชายจึงตอบกลับด้วยการลูบหลังเบาๆ โอเค แม่จะไม่พูดอีก ไม่พูดอีก ทำไมลูกถึงทำท่าทางเป็นเด็กอีกแล้ว เซียวจ้านเงียบอยู่ในห้วงความคิด ดวงตาของเขาเริ่มตกลง ท่าทางเต็มไปด้วยคำขอโทษและความเศร้าอย่างสุดซึ้ง เขากัดริมฝีปากล่างอย่างแน่น สูดลมหายใจเป็นระยะ น้องถั่วเอียงหัวของเธอเพื่อมองเซียวจ้านด้วยความสับสน ซุกตัวอยู่ในอ้อมแขนอย่างเชื่อฟัง ไม่ขยับเขยื้อน ปล่อยให้น้ำตาของเซียวจ้านไหลลงบนขนของเธอ แล้วส่งเสียงเกลี้ยกล่อมเซียวจ้านด้วย เหมียว เหมียว แม่ของเซียวจ้านถอนหายใจ เธอและพ่อของเขาอายุมากขึ้นจริงๆในช่วง2 ปีที่ผ่านมา หลังจากเงียบไปสักพักเซียวจ้านก็ปาดน้ำตาและดูเหมือนว่าเขาจะปรับอารมณ์และมุมมองของเขาได้แล้ว ขอโทษที เมื่อกี้ฉันใจร้ายมากที่ตำหนิออกไป แม่บอกว่า นั่นไม่นับว่าใจร้าย แม่รู้ว่าลูกเป็นห่วงเราทั้งคู่ แม่ อย่าโกรธฉันนะ โอเคไหม เด็กโง่ ทำไมต้องตำหนิลูก แม่ไม่ตำหนิลูกหรอก จ้านจ้าน แม่มองดูสีหน้าผิดหวังของลูกชายแล้วแอบคร่ำครวญว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาอาศัยอยู่ในปักกิ่งคนเดียว ความคิดของเขาจึงเปลี่ยนไป สุขุมและละเอียดอ่อนมากขึ้นเรื่อยๆ แม้อารมณ์ของเขาจะเปลี่ยนไปก็ตาม แต่ตอนนี้เขายังอ่อนไหวเหมือนเมื่อก่อน ว่ากันว่าวงการบันเทิงนั้นยากที่จะเข้าใจ ความยากลำบากที่เซียวจ้านต้องอดทนและเผชิญ ดังนั้นแม่จึงคิดว่าไม่ควรกดดันเขาเรื่องนี้ แม่ของเซียวจ้านรู้สึกผิดกับสิ่งที่เธอเพิ่งพูดไป เธอลูบศีรษะของเซียวจ้านและดึงเข้ามาโอบกอดไว้ในอ้อมแขนของเธอ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวล อย่าเอาสิ่งที่แม่พูดไปคิดมาก ปล่อยมันไปเถอะ แม่จะโทรกลับหาพ่อของลูกก่อน ขณะที่แม่เดินออกไป เซียวจ้านก็นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นด้วยความรู้สึกไม่สบายใจเป็นเวลานาน เขาเข้าใจการแสดงออกถึงความรู้สึกผิดของแม่ และเขารู้ว่าแม่กำลังขอโทษที่พูดแบบนั้นอยู่ในใจ ใช่ เขาจดจ่ออยู่กับประโยคนี้ เขาไม่ชอบฟังที่แม่พูดถึงชีวิตและความตาย ไม่ชอบให้แม่พูดว่าแก่แล้ว นอกเหนือจากนี้มีอีกอย่างที่เขายังใส่ใจคือคำว่าแต่งงานมีลูก ทันทีที่แม่พูดคำเหล่านี้หัวใจของเขาก็เต้นรัวและตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม มีความกลัวและทุกอย่างก็แล่นเข้ามาในหัว และเขากลัวที่จะเปิดเผย กลัวที่จะต้องบอกความลับของเขา ความกังวลนี้ไม่สามารถหลบหนีได้ เมื่อความคิดถาโถมเข้ามารุนแรงขึ้น น้ำตาก็ไหลออกมาอย่างคาดไม่ถึง แต่งงาน มีลูก สองสิ่งนี้คือสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของฉันจริงๆหรือ เสี่ยวจ้านพลางคิด อีกด้านหนึ่งของโซฟา โทรศัพท์ของเซียวจ้านสั่นไม่หยุด มีข้อความทางวีแชทเด้งขึ้นมาทีละประโยค นั่นคือข้อความของหวังอี้ป๋อ จ้านเกอ วันนี้แม่ทำอาหารอร่อยๆอะไรบ้าง ที่รัก กินข้าวเสร็จหรือยัง งานของผมวันนี้ทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว คิดถึง จ้านเกอ ผมต้องบินไปฉางซาอีกครั้ง ให้ตายเถอะ เหล่าเซียว ผมต้องทนเจ็บปวดกับรักทางไกล โอ้ เกือบลืม ผมส่งขนมไปที่บ้านพี่แล้ว น่าจะมาถึงอีก2 วัน เซียวจ้านมองไปที่ข้อความอีกฝ่ายกำลังพิมพ์บนช่องโต้ตอบ และทอดตัวลงบนโซฟา ด้วยมือที่อ่อนแรงมีผลจากใจเขาไม่มีอารมณ์จะตอบกลับ และไม่รู้จะตอบข้อความอย่างไร ครูเซียว ทำไมยังไม่ตอบ พี่ช่วยแม่ทำงานบ้านอยู่หรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของพี่ ที่รัก ต่อจากนี้ผมจะช่วยพี่ทำงานบ้านทั้งหมดเอง ยกเว้นการทำอาหารนะ ผมดูเหมือนคนโง่ บ้าไปแล้วจริงๆ ผมอยากกินกับข้าวที่แม่ทำ คิดถึงฝีมือ พี่กับแม่ออกไปเดินเล่นเหรอ เซียวจ้านบอกว่า ดูสิ เขายังกล้าเรียกแม่ได้เต็มปาก เขาหน้าไม่อายจริงๆ ก่อนหน้านี้เซียวจ้านเคยบอกกับหวังอี้ป๋อว่าทำได้เพียงส่งข้อความแต่ไม่สามารถโทรหรือวิดีโอคอลได้ เมื่อแม่ของเขาอยู่ปักกิ่ง ดังนั้นแม้ว่าเขาจะไม่ตอบข้อความแม้แต่ข้อความเดียว หวังอี้ป๋อก็ไม่กล้าโทรหรือวิดีโอคอล หลังจากนั้นไม่นาน ข้อความแจ้งเตือนบนโทรศัพท์ก็หยุดลง ให้เขาคิดว่าฉันยุ่งอยู่ เซียวจ้านกล่าว ชั่วครู่หนึ่ง เซียวจ้านที่กำลังหั่นผลไม้ให้แม่ของเขาอยู่ โทรศัพท์มือถือของเขาที่เพิ่งใส่ลงไปในกระเป๋าเมื่อกี้ ก็ดังขึ้น เขาสงสัยว่านอกจากหวังอี้ป๋อแล้วจะมีใครอีกบ้างที่ติดต่อเขาในช่วงวันหยุด เซียวจ้านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู สายนั้นคือ ผู้กำกับของอาลิ่งปรากฏอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเขา เขาหายใจเข้าลึกๆ แล้วดันนิ้วสไลด์เพื่อรับสายผู้กำกับ ผู้กำกับของอาลิ่งกล่าวบางอย่างกับเซียวจ้าน ตอนนี้เหมือนเขาจะถูกแช่แข็ง ความเยือกเย็น ความเจ็บปวด ลามจากฝ่ามือไปสู่ขั้วหัวใจ ย้อนนึกถึงสิ่งที่ได้ยินจากปลายสายอีกครั้ง อาจารย์ ฉันรู้ว่าคุณจะเข้าใจ เป็นคำพูดสุดท้ายที่ผู้กำกับพูดก่อนจะวางสายไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทั้งหมดคือแฟนฟิคชั่น แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาอื่นใด ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทำต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ